สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Namcha Ai ch แนลค่ะนี้มาเล่นเกมสโกลามิเตอร์ค่ะนี้เรามาทำนึกไม่ออกนะ มาสุ่มบ้านนี่กัน มาสุ่มบ้านนักเรียนไปกันเลย อันไหนอร่อยอร่อยดีโอ๊ยไหนจะบินได้ อร่อยก็ครับอันนี้เปิดตัวไหน อันนี้เปิด อาปมา นี่ไง เอาตั้งแต่ อัน นี้ เลย มันไม่ใช่อันแรก เฮ้ยเป็นการแสดงนักมวยไม่เข้าทางไหน อ๋อทางนี้ยังไม่เคย อุ้ยแล้วจะให้ฉัน ฮะ เข้าทางนี้ อ๋อเข้าทางนั้นการแสดงนักมวย ต่อยกัน เห็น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  ไปกันก็ อย่างนี้ อะ ชาบูหรือว่าอะไรกัน ว้าว อากาศแสน สมบูรณ์มากแต่ไม่มีข้าวให้กินแต่ไม่มีข้าวให้กิน ไปกันต่อ ไปบ้านหลังใหม่กันต่อ บ้านหลังนี้ต้องสวยแน่ ฉันว่าแหละ มันต้องเป็นอะไรที่มันแบบนี้ ที่นี่ที่ขายดอกไม้ของเรามีคน ที่เราแจ้งมาด้วยขอหนึ่ง เฮ้ย 1,000 ฉันเป็นหัวหน้า อาบัตตันตัวนี้ให้บ้านตัวเองสวยกว่า ทำไมมันเข้ายากจังอ๋อพอดีเขาไม่ให้เข้า แต่ฉันเข้าได้ใช่ใช่ มาเล่นเปียโนกันค่ะเปียโน ตึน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  เล่นแค่นี้พอหนูหูแบบนั่นนะ กินน้ำโค้ดรอสบายใจ เล่นนะไม่ดูตาม้าตาเรืองเลย อู้ดูสนุกมากอันนี้ก็อันนึง เดี๋ยวก็ ขี่เป็ด ไปกันต่อ นี่ต่อไปเป็นบ้าน ไม่ใช่บ้านมันคือโรงเรียน คือโรงเรียน ฉันรู้ตั้งนานแล้วค่ะมันเป็นโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจร้ายคุณ ไม่อยากรวยอ่ะ เนี่ยโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเด็กมหากรรม มีบอลด้วยมาเล่นบอลสิ บอลแขนติดด้วย อ่ะดิ มันเล่นโหลดดูสิ เล่นกีตาร์ คุณต้องไปตรวจงานทุกคาบ ไปห้องพักครู นี่ก็กินเองนะอันนี้ที่วานฉัน30 คน และไหนขึ้นชั้นเนี่ย ไม่มีมัน อุชา มีโรงเรียนแค่นี้ โอ้นี่เข้าโรงเรียนเหรอหมอ รักกัน มาด้วยกันอ้ายจุ่มน้ำแดดได้ จุ่มน้ำตาล บูโรงเรียนเรานะอยู่มาเด็กนี้ดอนเล่นได้เลยนะ โรงเรียนไปกันต่อว่าจะได้บ้านอะไร ไปดูกันต่อ ลาบูบู ได้บ้านเหมือนเดิมอันนี้ได้แล้วนะบาย ลาบูบู บ้านเหมือนเดิมเหมือนกัน ดาบู โอ้ เป็นแบบไหน อุ้ย บ้านนี้เคยมาสำรวจไหมเนี่ยเคยแหละ ไปกันต่อจะได้บ้านสโนไวท์เอลซ่าเอสกานะ ไปกันต่อเอ้ยเหมือนเดิมเอ๊ะ สรุปเอานี้กัน ดูด้วยนะ เฮ้ย อย่าให้ขึ้นสิแหวน นี่เป็นบ้านหลังเดิมเปล่า บ้านหลังใหม่ เคยแล้ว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  เป็นอันเดิมเปล่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ย ต้นหาอันที่เราชอบให้ได้ ไม่ใช่ นี่หลุดเป็นทราย อีกเอ๊ะอันที่เราไม่ชอบอีกแล้วเนี่ย ไม่คิดเลยว่าฉันชอบมันไหน มีเข้าไปสำรวจก่อน เธอชอบขนาดนั้นเลยเหรอ สกุระ เอ้ยเธอก็ชอบแบบนี้ใช่ไหมเหมาให้หมดเลยให้เธอชอบขนาดนั้นนะ นั่นเมื่อกี้เห็นตั้งนานแล้ว ก็บอกใส่บอกเซอร์นี่เลย ทำไมไม่ขี่จักรยานกันเลย นักเรียนซุ่มซ่ามมากเลย ไม่มีนักเรียนนั่น เอายังไง นักเรียนมันเล่นครูก็เล่นได้เด้อ วิว ครูเล่นไม่ได้ อยากเป็นเด็กนะ ต้องทำไง ถึงเราจะเป็นเด็กได้ ตอนอย่างนี้มาถึงที่นี่เราเรียนใกล้กันเลย แล้วก็ ดิน คุณเต้นเด็ดมาแล้วคุณเต้น เมื่อตอนนั้นครูให้ออกไปเล่นข้างนอก และครูให้ขี่จักรยานเล่น เด็กอีกคนนึงขี่ไปมาหายตัว ไปทะเลเฉย เด็กอีกคนนึงขับมาแล้วก็กลับไปกลับมา โดน ครูว่า โดนครูว่าเพราะว่า แอบไปเล่นที่ถนน เพราะว่าเด็กคนนี้เล่นอยู่ที่ถนน ไม่ดูตาม้าลาเรือเลยและเด็กคนนี้ ก็ โดนคนขับรถว่า อุ้ย โดนว่าเป็นชุดเลย นี่โดนว่าเป็นชุด ปิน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 เราต้องกลับตัวเลนตัวลีนด้วยนะ โอ้ค่าย ให้ เราจะขี่รถเร็วกว่าฉันไหม ให้เขาเด่นให้เขาดมแล้วก็ส้มหรือไทย วิว บายเลี้ยวเข้าโรงเรียนตัวเองแล้ว Bye say goodbye รถสีเทา เมื่อเด็กนักเรียนกลับมาครบแล้ว นั้นครูก็ให้เข้าไประบายวาดรูประบายสี เด็กอะไร เด็กอะไรโรงเรียนนี้อยากเข้ามาเล่นจังเลย ยิ่งพอทำเสร็จแล้วเด็กคนนี้ ก็ครูก็ให้นักเรียนไปเล่นอยู่ที่นั้น แต่ฉันชอบสีฟ้า มันเป็นคอลา ไม่ชอบ พูดไปมั่วซั่วแบบนั้นแหละ อี จะขี่รถสี นี้ เอ๊ะครู ทำไมรถสีนี้มัน เย้ เมื่อถึงเวลากลับบ้านเดี๋ยวเด็กคนนี้ขึ้นรถตู้แต่ไม่ใช่ขี่จักรยานกลับ แต่คนนี้รู้อยู่แล้วเพราะเขาทำตั้งแต่เด็ก สวัสดีค่ะเขาก็สวัสดีครูกับ จักรยานเขาอยู่นะไม่ใช่จักรยานครู และเขาก็ และเด็กนักเรียนนี่ก็สูงขึ้นไม่สูงหรอกแบนเลย เนี่ยตัวแบนหมดเลยเนี่ย ตัวแบนไหม ไม่แบน กลับบ้านก่อนค่ะบายค่ะ กลับบ้าน อุ้ย รถช้ามาก บาย นี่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  นี่นี่นี่โอ้ไม่ผิดด้าน ให้เขาเด่นให้เขาสมเสร็จแล้วว่าเอ้ารถนี้แล้วเหรอ กลับบ้านแล้วนะ เฮ้ยต้องไปเรียนพิเศษต่อโอ้ย อุ้ยหาอะไรกินก่อนใจเย็นเขาเลย สมบูรณ์แบบเลยงำ อร่อยกลมกรอบ ไปกันต่อขับรถกลับบ้านกันก่อน อันนี้โรงเรียนพี่เขา ลืมไปว่าวันนี้ไม่มีเรียนพิเศษ ไปกันต่อ ก็จะข้ามถนนไปไหนก็ได้นะ นี่จักรยานไม่ใช่รถ ดี ใกล้ถึงแล้วนะ นี่บ้านฉันปกติพ่อฉัน นี่พ่อฉันดีทำงานให้มันสะอาดด้วยเอาข้าวให้กินก่อนไหมพ่อ อู้ วาซาบิอร่อยมากเลย อร่อยกลมกรอบเราจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ค่ะลืมกด subscribe กดดีไม่พลาดคลิปช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับก็บ๊ายบายนะคุณเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ